สวัสดีครับ เอฟ ซี นาตีมีดเดินป่าครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มีดอิเนปเหล็ก SKD11 นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นงานตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปโดยช่างเอกนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ ตียืดตั้งแต่เหล็กหนา สิบสาม มิลนะครับ ตียืดออกมาให้เหลือสันหนาอยู่ที่ แปด มิลนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแข่งขันนะครับ ใบมีดนะครับ วัดจากปลายมีดจนถึงโคนมีดอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้างระหว่างสันมาที่โคนมีดอยู่ที่ สองจุดหก นิ้ว ส่วนด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยูงนะครับ ความยาวของด้ามจับอยู่ประมาณ ห้าจุดสาม นิ้วครับ นี่ครับสันหนาๆเลยนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ลายสวยงามมากครับ ด้ามไม้พยูงครับ นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักทายมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะลองตรง ตาไม้ก่อนเลยนะครับ คมดูดๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งคมหนามากนะครับ ออกมาในโทนบางนิดๆนะครับ ก็จะใช้งานสนุกนะครับ คมไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ เก็บรักษาคมดีมากครับ จะติดนิดๆนะครับ ติดนิดๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดา นี่ครับ นี่ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับได้อยู่นะครับ กระดาษบางมาก นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ครับ ไม่มีปัญหานะครับมองจากตาเปล่าไม่เห็นนะครับแต่ว่า เกสรมันจะไปนิดนิดนิดมากๆดูจากการกรีดกระดาษนี่รู้เลยคือไปนิดเดียวนะครับมันจะติดติดนิดนิดหน่อยๆแต่มองจากตาเปล่านี่แทบมองไม่เห็นนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นตรงไหนนะครับ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่ถือว่าสอบผ่านนะครับ ได้แบบนี้แล้วถือว่าดีมากๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับนะครับใครสนใจทักทายมาได้นะครับ เหล็ก SKD11 สเปคแข่งขันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ